สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองปีนี้อลังการจริงๆ อัปเดตอาการป่วยของคุณแม่ด้วยค่ะ ท้ายคลิปมีภาพค่ะพี่น้องค่ะ ภาพของเวทีอลังการของปีนี้ แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเน็ตไอดอลของมาดามหน่อยเบอร์หนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมาดามหน่อยก็ติดตามทั้งสองท่านนี้มายาวนานแล้วล่ะค่ะ หลายปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้ปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ปีนี้อยากหยิบยกมาเล่าว่า อย่างที่บอกแพรวพราวแสงทองเองเขาก็เป็นหมอลำซิ่งหมอลำคู่ขวัญหมอลำชื่อดังล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เราติดตามออกทีวีออกหลายช่องหลายปีก่อนมาแล้วค่ะพี่น้องที่มาดามหน่อยติดตาม ซึ่งติดตามทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งตอนนี้มาประกบคู่กันมาอยู่กินฉันสามีภรรยากันทั้งสองท่านยิ่งเพิ่มความโด่งดัง แล้วปีนี้เองค่ะพี่น้องค่ะในวงหมอลำคณะของแพรวพราวแสงทองเดิมก็มาเพิ่มเติมก็คือมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาด้วยนี่ยิ่งเพิ่มความดังความโด่งความดังแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาดามหน่อยอยากหยิบยกมาเล่าให้ฟังวันนี้ เพราะว่าเป็นเน็ตไอดอลเป็นผู้ที่อยู่ในใจเป็นผู้ที่มาดามหน่อยติดตามตลอดค่ะพี่น้องค่ะหลายปีมาแล้ว แล้วก็ท่านทั้งสองท่านนี้เองที่มาดามหน่อยเอามาเป็นแรงจูงใจในการทำ YouTube ในการเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นเน็ตไอดอลก็ว่าได้ เป็นสิ่งที่ชื่นชมยินดี แต่ปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะพิเศษก็คือหนึ่งละเขาอยู่กินสามีภรรยากันคนดังเจอคนดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็มีลูกมีท้องแล้วก็ ไวๆนี้ก็เหมือนกับว่า เขาจะ แพรวพราวแสงทองจะคลอดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเพราะตอนนี้ก็ท้องใหญ่แล้วนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ วันนี้เองเป็นวันที่ 1 ตุลาที่จะเป็นวันเปิดวง แต่เขาก็มีซ้อมมีนู่นมีนี่ที่มาดามหน่อยติดตามสุดอลังการ แล้วก็เมื่อวานมีการขึ้นเวทีจริงการทำเวทีจริงการทดสอบไฟทดสอบเสียง แล้วก็มาดามหน่อยเห็น แล้วก็ยกภาพบางส่วน เฉพาะภาพเวทีไฟแสงสีมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มาดามหน่อยเองยืนยันว่าติดตามตลอด คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ การยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นเวที ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีการตัดชุดเยอะแยะเพื่อที่จะขึ้นเวทีเพื่อที่จะเพิ่มความอลังการ มันเดิมทีก็อลังการอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ปีนี้อลังการพิเศษสุดๆ เพราะว่ามาดามหน่อยติดตามตลอดหลายปีมาแล้ว แต่ปีนี้เป็นปีที่สุดอลังการมากๆทำเวทีใหม่ทำอะไรใหม่ เป็นสีชมพูด้วยค่ะพี่น้องคะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเขาเน้นสีชมพูก็เหมือนกับว่าเขาได้ลูกสาวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่การออกมาแล้วมันเป็นสิ่งที่สวยงามอยากหยิบยกมา แล้วก็อยาก พา แต่วันนี้ค่ะพี่น้องคะวันนี้วันที่1เขาขณะที่มาดามหน่อยทำคลิปอยู่นี่ก็คือเป็นคลิปที่ก่อนที่เขาจะเปิดวง เป็นคลิปของวันที่1ตอนเช้าค่ะพี่น้องคะแต่เขาจะทำการเปิดวงคืนนี้ไม่แน่ใจฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานมีการซ้อมแล้วก็ฝนตกหนักค่ะพี่น้องคะแต่วันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งอยากให้พี่น้องติดตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีเราเห็นแล้วแล้วก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปด้วย แล้วก็วันนี้ก็เฝ้าดูค่ะว่าเพิ่นจะมีการถ่ายทอดสดไหมเพราะว่า ส่วนลึกๆในใจมาดามหน่อยเองก็ ชื่นชมมากๆถือว่ามากๆเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะมันอลังการจริงๆแล้วก็เสียง power เสียงอะไรก็ตามที่เขาทดสอบเมื่อวาน ทั้งไฟแสงสี ทั้ง power ของเสียงแพรวๆเองเสียงผู้ใหญ่บ้านเอง ก็แหมมันเป็นการที่อลังการจริงๆอยากให้พี่น้องติดตามค่ะพี่น้องค่ะแล้วคราวนี้มาค่ะพี่น้องมาอัปเดตอาการของแม่อย่างที่บอกอะ หลายคลิปก่อนมาดามหน่อยลงไปเห็นคลิปที่ แม่ป่วยเข้าห้อง ICU ที่โรงพยาบาลยโสธรนะคะพี่น้องเขาแล้วคราวนี้ก็คือแม่ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แพรพราวก็เลยเหมา ลำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนี่แหละค่ะพี่น้องคะ 3-4 แสนบาทเที่ยวเดียวส่งแม่จากยโสธรไปที่ โรงพยาบาล ธนบุรีกรุงเทพเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่น้องขอเมื่อที่ตอนเหมาลำเครื่องบินเจ็ตนี่ก็เป็นข่าวฮือฮาหลายช่องละค่ะทีวีช่องใหญ่หลายช่องช่องเล็กช่องใหญ่ก็มีการเสนอข่าวโคมแล้วค่ะก็เป็นสิ่งที่โด่งดังเนาะค่ะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพราะว่า อย่างที่แพรวพาบอกเสียเงินเท่าไหร่เขาก็ยอมเพราะว่าแม่ก็คือมีแม่คนเดียวอยู่แล้วแล้วก็อยากจะทำให้แม่ให้ดีที่สุดแล้วก็ พาแม่ไปส่งโรงพยาบาลโดยไปทางเครื่องบินเพราะว่าตามจริงไปทางรถยนต์มันก็ได้อยู่แล้วปกติเขาก็ไปรถยนต์กันแต่คราวนี้ก็คือแพรวพราวมองเห็นว่าการไปรถยนต์มันใช้เวลานานแล้วเราเองก็ยังพอมีเงินมีทองอยู่เงินทองมันก็หาได้เขาก็เลยส่งแม่เหมาลำเครื่องบินเจ็ตไปส่งที่โรงพยาบาลนั่นแหละคือที่มาที่ไปซึ่ง ได้ดูข่าวไม่ว่าข่าวช่องไหนออกทุกคนก็ชื่นชมยินดีด้วยล่ะค่ะพี่น้องคะชื่นชมยินดีในการที่มีน้ำอกน้ำใจของลูกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งที่ดีมีน้อยคนที่ทำได้แบบนี้ก็คือมีน้อยนั่นแหละค่ะพี่น้องบางทีคนเราก็อยากทำทุกคนแต่การเงินการทองบางทีมันไม่อำนวยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะคะพี่น้องเนาะแต่แพรวพราวเขาทำได้นี่เป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญมากๆค่ะพี่น้องค่ะแล้วคราวนี้อาการของคุณแม่เป็นยังไงเดิมทีหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณแม่เป็นอะไรคุณแม่ เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็น เลือดหมุนเวียนไม่ดีประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องเป็น โรควูบนั่นแหละค่ะพี่น้องถ้าบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าโรควูบนั่นแหละค่ะพี่น้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่งไปตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพโรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพก็ยังอยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะพี่น้องเมื่อวานแพรวพราวออกมาอัปเดตอาการคุณแม่ให้ฟังมาดามหน่อยก็ได้ยินแล้วก็อยากมาเล่าต่อเพราะหลายคนก็ติดตามอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะช่องไหนช่องไหนก็ติดตามว่าคุณแม่ดีขึ้นหรือยังคุณแม่เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือเรื่องของเรื่องคุณแม่น็อกแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ส่งไปที่กรุงธนตอนนี้ก็คืออาการก็ถือว่าทรงๆก็ถือว่าดีขึ้นนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการตอบสนองก็ไม่ได้เหมือนกับว่าการพูดการจาพูดจาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ ขยับตาขยิบตานิดหน่อยมีการพูดการโต้ตอบบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ไม่ได้มากมายแต่ก็ถือว่าไม่ได้ทรุดหนักค่ะพี่น้องคะก็ถือว่าดีขึ้นนิดหน่อยแล้วก็แพรวพราวบอกว่า มีการเจาะคอช่วยการหายใจแบบนั้นนะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้หมอเขาทดลองค่ะหมอเองเขาทดลองว่าลองปิดเครื่องช่วยหายใจลองดูคือปิดเรื่องแต่ยังไม่ถึงขั้นถอดออกเพราะว่าแพรวพราวบอกว่าถ้าถอดออกเนี่ยถ้าแม่หายใจไม่ดีขึ้นจะมีการเสียบลงไปใหม่มันก็จะทำให้แม่เจ็บแม่ทรมานมากขึ้นก็เลยยังไม่ต้องถอดเพียงแต่ว่าเขาปิดลองทดลองดูว่าปิดเครื่องช่วยหายใจดูแล้วว่าจะเป็นแบบไหนก็คือแม่ก็หายใจเองได้อยู่แต่ก็คือยังไม่อยู่ในขั้นปลอดภัยค่ะพี่น้องคะก็ยังคงมีเครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วคราวนี้เรื่องหมอเป็นยังไง มาดามหน่อยได้ยินแพรวพราวตอบว่า กรณีของหมอเขาก็จะแบ่งสัดส่วนกันค่ะพี่น้องคะหมอเกี่ยวกับโรคหัวใจเกี่ยวกับทางหัวใจก็จะเป็นอีกหมอหนึ่งเกี่ยวกับโรคสมองก็จะเป็นอีกหมอหนึ่งค่ะพี่น้องคะเขาก็วินิจฉัยกันไปเขาก็มาตรวจมาเช็คดูแต่ละหมอเขาก็ทำต่างหน้าที่กันค่ะพี่น้องเพราะว่า อย่างที่แม่เทพเป็นนี่ก็คือแกน็อกแล้วเข้า ICU นั่นแหละค่ะพี่น้องคะน็อกก็หมายถึงว่า น่าจะบ้านเราก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีเส้นเลือดตีบตันประมาณเลือดในสมองไอ้ตีบเส้นเลือดตีบประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคือภาษาหมอเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะถึงขั้นที่น็อกเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไร ไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้ก็เหมือนมึนชาไปทั้งตัวประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะน็อกไปทั้งร่างกายนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็พอส่งโรงพยาบาลแล้วก็จะมีการ ขยิบตา พงึกหัวตอบโต้บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ไม่ได้ดีขึ้นมากมายแต่ก็ยังไม่ทรุดหนักก็ยังถือว่าทรงๆล่ะค่ะพี่น้องเท่าที่แพรวพราวอธิบายเมื่อวานแล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยเองก็เหมือนกับว่าถ้าพวกนี้อย่างที่หมอเขาบอกถ้าพวกนี้ไปหาหมอไม่ทันไปถึงมือหมอไม่ทันภายใน 2-3 ชั่วโมงก็อาจจะทำให้หนักได้เป็น คนที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นคนที่ไม่สามารถโต้ตอบไม่ตอบโต้ในสิ่งที่ความรู้สึกต่างๆมันก็มีผลค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือ เป็นการที่บางที คนแข็งแรงอยู่บางทีมันก็เป็นได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือแสดงความห่วงใยขอให้คุณแม่หายไวๆดีขึ้นไวๆเดี๋ยวจะได้กลับบ้านเพราะประชาชน ที่ติดตามที่เป็น FC ของแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ถามไถ่มาเยอะมากแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าอาการเป็นแบบไหนแล้วอยากให้รู้อยากให้เห็นแต่โอเคมาดามหน่อยหยิบยกมาแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังก็คืออาการดีขึ้นนิดนึงแล้วก็ทรงๆแหละค่ะพี่น้องค่ะยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วก็การโต้ตอบมีการถามก็จะมีการโต้ตอบบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะพี่น้องอันนี้คือการอัปเดตล่าสุดของเมื่อวานก็คือวันที่30กันยาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้ววันนี้วันที่1เราก็มาลุ้นกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะลุ้นกันว่าเรามาลุ้นกันว่าวันนี้แพรวพราวเปิดวงใหม่เนี่ยจะอลังการแค่ไหนไปดูท้ายคลิปที่มาดามหน่อยเอาเวทีสุดอลังการมาดามหน่อยยืนยันว่าสุดอลังการจริงๆชื่นชอบตื่นเต้นด้วยเอามาให้ดูเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ทำคลิปลงหลายคลิปว่าโอ้ปีนี้อลังการงานสร้างจริงๆเราพยายามที่จะเข้มแข็งให้มัน ต่อสู้อีกหน่อยก็จะคลอดน้องนาริตะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายค่ะพี่น้องค่ะให้เฮงๆรวยๆเด้อให้ผู้คนให้มีลูกค้าให้มีผู้คนติดตามให้มีคนว่าจ้างงานเยอะๆแล้วก็คลอดน้องนาริตะออกมาก็คลอดง่ายๆแล้วก็คุณแม่เทพเองก็ขอให้หายไวๆโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะโอเคเรามาติดตามกันว่าวันนี้วันที่1ตุลาเขาเปิดวงแล้วเป็นยังไงโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ